สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะหนังสือที่ชื่อเรื่องว่า กวีนิพนธ์หิ่งห้อยนะคะ เรื่องนี้นะคะแต่งโดยท่านรพินทรนาถ ฐากูรค่ะ ซึ่งเขานะคะเป็นคนเอเชียคนแรกค่ะที่ได้รับรางวัลโนเบลนะคะสาขาวรรณกรรมค่ะ ตัวเรื่องนี้นะคะจะเป็นเอ่อ หนังสือที่ส่วนใหญ่นะคะคำข้างในจะเป็นเหมือนบทกวีเล็กๆนะคะ แบบนี้ ทีละหน้านะคะไม่ใช่ไม่ใช่หนังสือที่เป็นเรื่องยาวนะคะ แต่ว่าจะเป็น คำเป็นวลีเป็น เอ่อ กลอนบางอย่างนะคะที่ให้ความหมายที่ลึกซึ้งแล้วก็สวยงามค่ะ ทั้งในเรื่องของภาษาแล้วก็ในเรื่องของความหมายเลยนะคะ เราจะยกตัวอย่างคำเอ่อจากในเรื่องนี้นะคะก็คือ นมัสการครั้งสุดท้ายแด่ คนที่รู้ว่าข้าพเจ้าบกพร่องแต่ยังรัก ค่ะ ก็ตัวเล่มนี้นะคะสำหรับเราเรารู้สึกว่าเป็นเหมือนหนังสือที่ให้ทั้งกำลังใจแล้วก็ให้ทั้งคำสอน เหมือนเป็นเอ่อบทเหมือนเป็นคำสอนจากครอบครัวหรือว่าจากหลักศาสนาอิงด้วยนะคะเรื่องนี้ เนื่องจากคุณรพินทรนาถ ฐากูรนะคะ เขาเป็น เอ่อเป็นคนที่มีผลงานโดดเด่นทางด้านของเรื่องทั้งศาสนาแล้วก็ทั้งเรื่องของการแต่งงานเขียนต่างๆนะคะ อาจจะมีเอ่องานเขียนที่ค่อนข้างได้รับอิทธิพลนะคะจากศาสนาค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งในเรื่องในเล่มนี้เนี่ยก็มีค่อนข้างประมาณนึงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราคิดว่ามันก็คุ้มแล้วก็พอเหมาะพอควรกับสิ่งที่เขาแต่งมานะคะ อย่างเช่น เอ่อการที่เขาใช้คำนะคะ มีแบบการเล่นคำ เล่นสระ เล่นพยัญชนะแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันสวยงามแล้วมันก็ วิจิตรมากๆค่ะ ก็ยังไงนะคะ เราขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ